สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้อยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมดีๆมาบอกกันอีกแล้วนะฮะเป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้เลยนะฮะชื่อกิจกรรมว่าดอกไม้ในความฝันนั่นเองนะฮะส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยรายละเอียดจะเป็นยังไงจะได้ของรางวัลอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่กิจกรรมกันเลยนะครับผมนะไปครับผม โอเคผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมดอกไม้ในความฝันแล้วเนาะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณหกวันด้วยกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกิจกรรมกันสักนิดนึงนะฮะก็คำอธิบายกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะเข้าเล่นได้นะฮะจะต้องผ่าน quest แผนหลบหนีจากริโต้ที่อิเดซึมะก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็จะต้องเปิดใช้งานกาน้ำชาก่อนถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นั่นเองนะฮะเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้าเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกิจกรรมนี้กันเนาะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า Primogem ได้ค่อนข้างเยอะมากๆและแถมกิจกรรมนี้เนี่ยเล่นไม่ยากด้วยนะฮะแล้วก็ได้ของรางวัลจะเป็นอะไรอยู่ที่อยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะในวันนี้แล้วก็ของรางวัลอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะได้พวกชั้นวางดอกไม้ด้วยนะคิดว่าน่าจะได้นะฮะก็เดี๋ยวกิจกรรมนี้เนี่ยจะเล่นยังไงสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาครั้งแรกนะฮะก็กดล็อก quest ไปยัง quest ได้เลยนะฮะแล้วก็กดนำทางฮะแล้วก็ warp ไปที่จุดที่เขาบอกกันเลยนะฮะ โอเคผมนะเมื่อเรามาถึงจุดเนี่ยก็จะเห็นคุณซากุยะนะฮะนักจัดดอกไม้อยู่ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดคุย quest ไปได้เลยนะฮะก็คุณซากุยะเนี่ยเขาจะเป็นนักจัดดอกไม้นั่นเองนะฮะแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับดอกไม้เนาะเราก็คุย quest ไปเรื่อยๆจนจบเลยนะฮะ โอเคผมนะเมื่อเพื่อนๆคุย quest จบแล้วเนี่ยก็ให้ทำการกดคุยอีกรอบนึงฮะทีนี้เนี่ยก็จะ ขึ้นเป็นเอ่อ ข้อความให้เราเลือกนะฮะเราก็กดไปที่ข้อความอันแรกเลยนะทุกคน อ่ะเมื่อเพื่อนกดข้อความอันแรกมาก็จะขึ้นการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์เนาะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะได้เมล็ดพันธุ์พิเศษแบบนี้ได้วันละหกเมล็ดนะฮะแล้วก็ได้ทุกวันรับได้วันละหนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งเมล็ดก็จะมีอยู่สามแบบเนาะอย่างเช่นวันแรกที่ผมสุ่มมาเนี่ยเป็นเอ่ออันล่างก็จะมีโอกาสสุ่มได้สามอันนี้นะฮะซึ่งสามอันนี้เนี่ยเวลาเอาไปปลูกจริงเนี่ยมันก็จะสุ่มเนาะบางอันผมอาจจะได้อันนี้สองอันอันนี้สามอันอันนี้อันเดียวอันนี้ก็สามารถเป็นแบบนี้ได้นะส่วนวันรุ่งขึ้นมันก็จะสุ่มใหม่อาจจะเป็นอันบนอันกลางหรืออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้เนาะก็จะสุ่มๆกันไปแต่ละคนเนี่ยจะได้สุ่มอันแรกไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะว่าจะได้เป็นอันไหนนะฮะเป็นสุ่มหมดเลยเนาะแล้วก็ของที่จะแลกวันนี้เนี่ยต้องใช้ไอ้เจ้านี่ฮะมาแลกใช้แค่สามอันเท่านั้นเนาะยังไงก็น่าจะมีกันครบทุกคนอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็ลองแลกเปลี่ยนเลยเนาะอันแรกฮะ เรียบร้อยฮะเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วหกเมล็ดนั่นเองนะฮะทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เมล็ดพันธุ์พิเศษมาแล้วทั้งหกเมล็ดเนี่ยเราจะเอาเมล็ดพันธุ์อันนี้เนี่ยเข้าไปปลูกในกาน้ำชาของเราฮะงั้นเดี๋ยวเราก็ กดเรียกกาน้ำชาออกมาเลยฮะอ่ะเรียบร้อยวางกาน้ำชาเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปในกาน้ำชากันเลยฮะทุกคนโอเคผมนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในกาน้ำชาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะก็สำหรับเมล็ดที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยให้เรามาปลูกที่แปลงปลูกผักในกาน้ำชานั่นเองนะฮะซึ่งแปลงที่ใช้ปลูกเนี่ยก็จะเป็นแพเอ่อแปลงสี ดินมันจะสีแบบว่าขาวๆหน่อยเนาะไม่ใช่สีเข้มนะฮะอันนี้คือแปลงสีนี้นั่นเองเมื่อเรากดขึ้นมาเนี่ยให้เรากดวางเมล็ดเข้าไปเลยโดยเมล็ดจะมีทั้งหมดเอ่อหกเมล็ดเนาะเราก็กดปลูกไปเลยฮะซึ่งระยะเวลาในการปลูกเนี่ยจะใช้แค่สิบนาทีเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถปลูกแล้วก็รอเก็บได้เลยเนาะอันนี้ผมก็ปลูกไปแล้วฮะหกเมล็ดแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรออีกสักสิบนาทีแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะฮะว่ามันจะได้เป็นดอกไม้อะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวผมจะสคริปต์เวลาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะก็ไปครับผม โอเคผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลูกดอกไม้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ผมได้เนาะใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นไม่นานเลยฮะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบเลยเนาะทั้งหกต้นเลยฮะ อ่ะเก็บไปฮะ โอเคแล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งตรงนี้อีกสองต้น อ่ะเรียบร้อยฮะเท่านี้ก็น่าจะจบแล้วภายในหนึ่งวันนะฮะแต่ว่ายังมีอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะให้พาไปดูในกิจกรรมอีกสักรอบนึงนะฮะก็กดไปที่กิจกรรมเลยฮะ แล้วก็เมื่อเราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกรอบนึงเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะเพื่อนๆสามารถเช็คดอกไม้ที่เรามีได้นะฮะว่าเราเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราปลูกได้ดอกอะไรบ้างเราเก็บได้ดอกไม้อะไรบ้างนะฮะแล้วก็ยังขาดดอกไม้อะไรอยู่บ้างซึ่งดอกไม้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องเก็บให้ครบนะฮะคือบางต้นอาจจะไม่ได้จริงก็ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะต้นไม้มีแค่ประดับหรือว่าไว้วางสวยงามอย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมีระบบให้แลกของกันด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเลยนะฮะสำหรับระบบที่ได้ให้แลกของก็คืออยู่ตรงนี้เลยฮะสามารถส่งแล้วก็รับได้เนาะก็กดขึ้นมาเลยฮะขั้นตอนแรกนะฮะผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปตั้งกันก่อนว่าของที่ต้องการมีอะไรบ้างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีเจ้าสามดอกไม้ด้านล่างแล้วผมยังขาดอีกเอ่อหกอันที่เหลือผมก็จะตั้งอันนี้ไว้อันนี้ไว้ อ่ะประมาณนี้เลยฮะทั้งหกอันนี้แล้วผมก็จะกดยืนยันอันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะว่ามีเอ่อรายชื่อรายชื่อเพื่อนเนี่ยได้ตั้งเอาไว้แล้วสำหรับใครที่อยากได้ดอกไม้อันไหนก็มาตั้งกันเอาไว้แล้วก็สามารถมาส่งแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆกันได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าใครส่งดอกไม้มาให้เราเนี่ย
これほど美しき景色を見れば、
เราก็สามารถรับได้ที่ตรงนี้นั่นเองนะฮะอย่างเช่นผมมีดอกไม้เอ่อต้นเหลืองเนี่ยผมก็สามารถส่งให้เพื่อนได้อยากมีต้นมีต้นนี้ก็ส่งให้เพื่อนได้นะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะก็สามารถไปส่งหรือว่าไปคุยกับเพื่อนไปนัดแนะกันว่าเฮ้ย
おのずと旅がしたくなるものだよね。
ดอกนี้เรามีดอกนี้เราไม่มีก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับระบบส่งดอกไม้แล้วก็รับดอกไม้ อย่างที่ผมบอกเนาะว่าระบบนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสะสมดอกไม้ครบ แค่เอาไว้แต่งสวยงามอย่างเดียว ใครเก็บไม่ครบจริงๆก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ของรางวัลกันต่อเนาะ ก็ของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็จะมีเยอะมากๆเลยเพื่อนๆเลื่อนดูได้เลยฮะ หกสิบ Primogem แบบเน้นๆ ซึ่งดอกไม้เนี่ยเราจะได้วันหนึ่งหกเมล็ด หรือก็คือหกต้นนั่นเองเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมีอยู่หกวัน
手元に葉があるのなら、
เราจะต้องปลูกต้นไม้ให้ได้เนี่ยสามสิบต้น
拙者が草笛で一曲奏でよう。
แล้วก็จะมีตรงนี้อีกฮะ ได้รับดอกไม้อีก สามสิบหก ดอก ซึ่งไอ้ได้รับเนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลูกก็ได้ เพื่อนๆปลูกแค่ สามสิบ อีก หก ดอกเนี่ยเพื่อนๆได้จากเอ่อการส่งหรือว่ารับจดหมายก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ทางที่ดีเอาชัวร์ที่สุดฮะ ผมแนะนำว่ากิจกรรมนี้พลาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดพลาดหนึ่งวันมันจะไม่ครบ สามสิบหก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ครบจริงๆสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยส่งดอกไม้มาหาเราได้ แต่ว่าเอาชัวร์จริงๆเนี่ยเพื่อนๆเข้าเกมทุกวันปลูกดอกไม้ทุกวันวันละสิบนาทีเท่านั้นก็เสร็จเรียบร้อยเลยอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ
雨降る風の中、ふるさとを。
เดี๋ยวผมจะกดรับรางวัลเลยแล้วกันนะฮะอ่ะรับไปเลยฮะ
拙者と故郷のつながりは、
แล้วก็จะมีกล่องอันนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันว่ากล่องนี้จะได้อะไรนะฮะ
もうこの刀のみでござる。
ก็รับไปเลยครับผมนะ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนแต่งดอกไม้สักนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็ไปครับผม โอเควันนะเมื่อเพื่อนๆได้ดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังสงสัยกันอยู่เนาะว่ามันจะจัดดอกไม้ยังไง ก็ให้เพื่อนทำการวาร์ปมาที่คุณซากุยะตรงนี้ที่เดิมเลยเนาะ เพื่อนๆก็จะเห็นเจ้าแท่นตรงเนี้ย วางอยู่ด้วยกันสามแท่นด้วยกันนะฮะ นี่ก็คือแท่นจัดวางดอกไม้ ซึ่งผมจะลองจัดให้เพื่อนๆดูสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ สักแท่นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นแท่นให้เราเลือกว่าเราจะชอบเอ่อแบบไหนนั่นเองนะฮะ มีแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เดี๋ยวผมลองเอาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถแต่งดอกไม้ได้เลย อันนี้คือดอกไม้ชั้นบนสุด เพื่อนๆอยากจะวางดอกไหนก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนเลย ผมก็จะวางเป็นเอ่อสีขาวแล้วกันเนาะ ด้านบนสุดนะฮะ แล้วก็ชั้นกลาง เพื่อนๆก็เลือกไปที่ชั้นกลางฮะ แล้วก็เลือกดอกไม้ที่เพื่อนๆมีนะฮะ ใครมีดอกไม้หลายดอกก็จะเลือกได้หลากหลายมากๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นดอกไม้ชนิดเดียวกันนะ เป็นชนิดนี้อีกแบบเป็นอีกชนิดหนึ่งก็สามารถวางได้ตามใจชอบเลย อันนี้คืออิสระมากๆเลยนะฮะ อันนี้ผมก็วางดอกไม้เหลืองแล้วกัน มีอันเดียวพอดีนะฮะ แล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยจะวางเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ เป็นดอกไม้สามสีนะฮะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยกดเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ระบบก็จะทำการบันทึกเรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆสามารถปรับซูม หรือว่าซูมเข้าซูมออกการมองเห็นได้แบบนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นการจัดวางดอกไม้แบบคร่าวๆเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนพรีวิวให้เราได้ลองมาจัดดอกไม้ดูนั่นเองนะฮะ คร่าวๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเควันนั้นเดี๋ยวเรามาดูกล่องของรางวัลเมื่อกี้กันดีกว่าเนาะที่เราได้รับมานะฮะคือของรางวัลอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าไอ้กล่องของรางวัลนี้เนี่ยถือว่าเป็นของใหม่นะเพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันว่าข้างในมีอะไรเมื่อเรากดใช้เนี่ยเขาจะให้เราเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเจ้าแท่นวางดอกไม้นั่นแหละทั้งสามแบบนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกไปได้เลยตามใจชอบซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้ากล่องอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามกล่องด้วยกันฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้ ชั้นวางครบทั้งสามแบบสำหรับใครที่เป็นสายสะสมชอบเก็บสะสมอะไรครบๆเนี่ยยังไงเพื่อนๆเนี่ยเลือกอันไหนก็ได้มันมีสามกล่องให้เลือกครบแน่นอนนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะวางเป็นคู่หรืออยากวางเป็นเอ่อสามอันชอบอันไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกทั้งสามกล่องซ้ำกันได้อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะซึ่งอันแรกในกล่องแรกผมก็จะเลือกอันแรกก่อนกล่องที่สองผมก็จะเลือกสอง สาม ตามไปให้มันครบนะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้คือแล้วแต่เลยยังไงก็ได้สามครบแน่นอนถ้าเกิดว่าเพื่อนปลูกต้นไม้ครบทั้งหกวันเนี่ยยังไงก็ได้ทั้งสามกล่องครบแน่นอนฮะอันนี้ก็ผมก็แลกไปเลยนะฮะปึ๊บเรียบร้อยนะฮะซึ่งชั้นวางอันนี้เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกาน้ำชาของเรานะเราก็สามารถเข้าไปวางในกาน้ำชาได้แล้วก็สามารถกดตกแต่งได้วิธีการตกแต่งก็เหมือนกับที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยเนาะก็คือแบบว่าวางชั้นวางแล้วก็วางดอกไม้อันบนอันกลางแล้วก็อันล่างอันนี้ก็เป็นเหมือนพรีวิวที่ผมได้เล่นให้ดูแบบไปแล้วเมื่อกี้นี้ตรงนี้นะฮะก็เหมือนกันเลยแต่แค่เอาไปวางในกาน้ำชานั่นเองนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปสรุปกิจกรรมช่วงท้ายกันอีกสักนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะไปครับผมโอเควันนั้นตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สรุปกิจกรรมดอกไม้ในความฝันแบบคร่าวๆก่อนอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาทั้งหมดอยู่ที่หกวันด้วยกันซึ่งผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะมาปลูกดอกไม้ให้ครบทุกวันเนาะเพื่อของรางวัลที่ครบถ้วนนั่นเองนะฮะ
雨降る風の中、ふるさと。拙者と故郷のつながりは、
แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปรับเมล็ดพันธุ์ได้จากคุณซากุยะนั่นเองนะฮะโดยเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะได้วันละหกเมล็ดด้วยกันนะฮะแล้วก็จะมีชนิดให้แลกอยู่ที่สามชนิดด้วยกันโดยแต่ละชนิดเนี่ยก็จะสามารถเอาไปปลูกเป็นดอกไม้ที่แตกต่างกันก็ตามนี้เลยฮะที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เนาะซึ่งดอกไม้ชนิดดอกไม้เนี่ยไม่มีผลนะฮะคือจะเอาได้ชนิดไหนได้มาเพื่อนๆก็ได้รางวัลเหมือนกันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากได้ชนิดไหนไปตกแต่งให้ได้สวยงามนั่นเองนะฮะแล้วก็ดอกไม้ที่มีเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเช็คได้ว่าเราเนี่ยมีดอกไม้ชนิดไหนบ้างซึ่งดอกไม้จะมีทั้งหมดเก้าชนิดเก้าแบบด้วยกันนะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับใครอยากสะสมให้ครบ
もうこの刀のみでござる。手元に葉があるのなら、拙者が草笛で一曲奏でよう。
ก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้แต่สำหรับใครที่อยากสะสมครบแต่ว่ามันสุ่มไม่ได้สักทีทำยังไงให้มากดตรงนี้ฮะ ตั้งของขวัญที่อยากได้นะฮะอันนี้ก็คือตั้งไว้ว่าเราอยากได้อันไหนแล้วก็ให้เพื่อนๆของเราเนี่ยไปส่งนะฮะคือเราตั้งเอาไว้แล้วก็ไปนัดกับเพื่อนว่าอยากได้อันนี้อันนี้เราไม่มีก็มาส่งแลกรับกันได้นั่นเองนะที่ตรงนี้เลยแล้วก็สามารถเอ่อรับได้จากตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีดอกไม้ส่งมาให้อะนะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปไปดูกันที่ของรางวัลกิจกรรมนะของรางวัลกิจกรรมเนี่ยเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆกิจกรรมนี้เนี่ยมีแค่หกวันแต่ให้ Primogem ถึง สี่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem นะฮะว่าง่ายคือเพื่อนๆจะได้ Primogem จากกิจกรรมนี้เยอะมากๆเสียเวลาเล่นแค่วันละสิบนาทีเท่านั้นเพราะว่าปลูกดอกไม้เนี่ยหนึ่งวันเราจะใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับเพราะว่าดอกไม้อันนี้เนี่ยใช้เวลาปลูกน้อยมากๆเลยแค่สิบนาทีเท่านั้นเนาะแล้วก็กล่องของรางวัลนะฮะที่เราได้มาเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่าจะมีทั้งหมดสามกล่องสำหรับใครที่อยากได้แท่นวางครบทั้งสามแบบเพื่อนๆก็สามารถเลือกกล่องละหนึ่งแบบก็จะได้ครบอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมครบนะก็จะได้สามกล่องเลยนะฮะแล้วก็เอ่อนิดนึงนะฮะคือตรงที่ผมไปสอนเอ่อแท่นวางจากคุณซากุยะเนี่ย
雨降る風の中、ふるさと。拙者と故郷のつながりもうこの刀のみでござる。
เพื่อนๆสามารถไป ไปลองตั้งดูก่อนได้นะสำหรับใครที่อยากจะเลือกเอ่อแท่นวางซ้ำกัน สองสาม แท่นอะไรเงี้ยแล้วอยากจะรู้ว่าแท่นไหนวางดอกไม้ของเราสวยไม่สวยเพื่อนๆสามารถไปลองพรีวิวแต่งได้ที่แท่นวางของคุณซากุยะเนาะก็ลองเปลี่ยนแท่นลองเอาดอกไม้วางนะฮะซึ่งผมได้ลองเช็คแล้วดอกไม้ที่วางในข้างนอกกับในกาน้ำชาเนี่ยมันแยกกันนะฮะบางดอกเนี่ยมีอันเดียวแต่เราวางข้างนอกแล้ววางข้างในกาน้ำชาได้อีกเพราะฉะนั้นก็ไปลองแต่งกันดูได้เนาะไม่ต้องกลัวว่าเสียดายดอกไม้นะว่าถ้าเกิดว่าวางไปแล้วจะเสียไปไม่เสียไปแน่นอนนะผมไปรอมาแล้วอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมดอกไม้ในความฝันนะฮะ โอเคผมนะก็จบกันไปเนาะสำหรับกิจกรรมดอกไม้ในความฝันนะฮะก็เป็นกิจกรรมที่สั้นมากๆเลยเนาะแค่หกวันเท่านั้นแต่ว่าได้ Primogem เยอะมากเลยถึงสี่ร้อยยี่สิบ Primogem แล้วก็ยังไม่พอฮะยังได้ของตกแต่งในกาน้ำชาอีกเป็นแท่นวางตั้งสามแบบเนี่ยแล้วก็สามารถเอาดอกไม้ที่ปลูกเนี่ยมาปลูกแล้วก็มาจัดแต่งได้อย่างสดสวยงดงามนั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมมงคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะฮะแล้วก็บางอย่างที่ผมอาจจะตกหล่นไปหรือว่าไม่ได้พูดไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะฮะก็สำหรับกิจกรรมนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะผมก็น่าจะขอลาเพื่อนๆไปด้วยแท่นวางตรงนี้เลยฮะที่ผมได้ไปแต่งมาเมื่อกี้นี้นั่นเองนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆมาอีกผมก็จะเอามาบอกกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
手元に葉があるのなら、拙者が草笛で一曲奏でよう。
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย